ใจหายส่งท้ายปี ซุปตาหนุ่มตัดสินใจไม่ขอต่อสัญญาอีกคน ทำแฟนคลับใจหายไปตามๆกันเมื่อล่าสุด 4NOLOGUE ได้ออกแกมมาประกาศข่าวสำคัญการสิ้นสุดสัญญาของ เติร์ด ลภัสงามชเวง หนึ่งในศิลปินวงทรินิตี้โดยโพสต์ดังกล่าวเขียนแคปชั่นว่า ประกาศชี้แจงการสิ้นสุดสัญญาของเติร์ด ลภัสงามชเวง หนึ่งในศิลปินวงทรินิตี้ ภายใต้สังกัดโฟโนล็อกทางบริษัท ขอขอบคุณเติร์ดสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจที่ร่วมสร้างผลงานดีๆ ด้วยกันเสมอมาและขอขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนหวังว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้กับผลงานอื่นๆ ต่อไปในอนาคตนะครับ ใจหายส่งท้ายปี ซุปตาหนุ่มตัดสินใจไม่ขอต่อสัญญาอีกคน